ความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขของแต่ละวัฒนธรรม ที่ตัวเลขเหล่านั้นจะนำพามาซึ่งความชิบหาย ความอัปมงคล ความอับโชค หรืออาถรรพ์ความชั่วร้ายมา หากชีวิตของคนคนนั้นมีเลขเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต มันเป็นยังไง เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับ เรื่องของตัวเลขเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราแทบจะเรียกได้ว่ามากที่สุดเลยก็ว่าได้ จะเวลาราคาของการทำงาน ก็ล้วนแต่มีเรื่องของตัวเลขมาเกี่ยวข้องทั้งหมดครับ วันนี้เราเลยมาทำความรู้จักกับตัวเลขกัน ก็เอาใจสายมูนิดๆนะ เพราะตัวเลขที่เราจะมาทำความรู้จักกันนั้น คือตัวเลขที่ว่ากันว่า มีความเกี่ยวข้องกับพลังลึกลับ ความอาถรรพ์ความชั่วร้าย และการอับโชค แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับตัวเลขเหล่านั้น เราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมกันก่อนครับ เนื่องจากตัวเลขอาถรรพ์ที่แอดกำลังจะเล่าให้ฟัง เป็นความเชื่อของแต่ละวัฒนธรรม ดังนั้นในวัฒนธรรมหนึ่งตัวเลขหนึ่งอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่ดีครับ แต่ในอีกวัฒนธรรมหนึ่งตัวเลขเดียวกันอาจจะเป็นตัวเลขที่ดีมากๆก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่ใช่การฟันธงว่าเลขนี้ดีเลขนี้ไม่ดี แต่จะเป็นการเล่าว่าในวัฒนธรรมนี้เขาว่าแบบนี้ในวัฒนธรรมนั้นเขาว่าแบบนั้นเท่านั้นครับ มาถึงตัวเลขแรกกันก่อนเลย เลขที่คนไทยคุ้นเคยโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีน นั่นก็คือเลข4ครับ แอดว่าคนเกือบทั้งประเทศก็คงรู้เหตุผลกันละ ว่าทำไมเลข4ถึงเป็นเลขอัปมงคล แต่เผื่อบางคนไม่รู้ครับ ที่เลข4เป็นเลขอัปมงคล เป็นเพราะเลข4ในภาษาจีน เป็นคำพ้องเสียงกับคำว่าตายครับ คือคำมันออกเสียงเหมือนหรือคล้ายกันมากๆครับ โดยเลข4ในภาษาจีนกลางเนี่ยเขาออกเสียงว่าซื่อครับส่วนคำว่าตายก็ออกเสียงว่าซื่อเหมือนกันครับ แต่อาจมีบางคนบอกว่าเฮ้ยแอดตายมันออกเสียงว่าซี่นะ แบบคนเฒ่าคนแก่คนจีนชอบพูดอะซี่แล้วซี่แล้ว ก็ต้องบอกว่าออกเสียงแบบนี้ก็ถูกครับ เพราะการออกเสียงว่าซีนี้เป็นการออกเสียงแบบจีนแต้จิ๋ว คือคนจีนบ้านเราส่วนใหญ่สมัยก่อนที่หอบเสื่อผืนหมอนใบเดินทางมาที่ไทยเนี่ยเป็นคนจีนแต้จิ๋วครับ การออกเสียงจึงไม่เหมือนกัน จะให้ยกตัวอย่างก็เหมือนบ้านเราที่พูดกลางแบบนึงว่าวอีสานก็แบบนึงอะเนาะจะพูดจะว่าวก็ความหมายเดียวกันนั่นแหละครับ เลขสี่ในภาษาจีนแต้จิ๋วเองก็ออกเสียงว่าสี่เหมือนกันครับ ดังนั้นไม่ว่าจะจีนกลางหรือจีนแต้จิ๋วก็ถือเลขสี่เป็นเลขอัปมงคลเหมือนกัน และบางครั้งเลขสี่หากไปรวมกับเลขอื่น ก็จะทำให้เลขนั้นโชคร้ายมากขึ้นด้วย โดยถ้านำไปรวมกับเลขหนึ่งเป็นเลข14ที่ออกเสียงว่าชี้สื่อ ซึ่งเสียงที่ออกมาจะพ้องเสียงกับคำว่า ตายแน่นอน และถ้านำเลข4ไปรวมกับเลข7เป็นเลข74ก็จะอ่านได้ว่า ชี่ชีจื้อซึ่งจะพ้องเสียงกับคำว่า ตายด้วยความแค้น เป็นการตายแบบอับลำดับขั้นกันเลยทีเดียว แต่แอดขอบอกไว้ก่อนนะครับ ที่แอดออกเสียงไป <laughs> อาจจะออกเสียงผิดก็ได้ เพราะแอดเองก็ไม่เคยเรียนภาษาจีน กลับเข้าเรื่องคนจีนหลีกเลี่ยงเลข4กันมากครับ แม้เรื่องที่เกี่ยวกับเลข4นั้นจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม เขาก็จะหลีกเลี่ยง อย่างเช่นการได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันโอลิมปิกในปี 2004 มันมีเลข4ไง พี่จีนเลยขอสละสิทธิ์ไม่จัดหลีกทางให้ชาติอื่นไป และได้เป็นเจ้าภาพอีกทีในปี 2008 และคนที่ถือว่าเลข4เป็นเลขอัปมงคลเหมือนกันอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศญี่ปุ่นครับ เนื่องจากญี่ปุ่นได้รับอิทธิพลมาจากจีน การออกเสียงในภาษาญี่ปุ่นจึงถอดแบบกันมาบ้างไม่มากก็น้อย โดยเลข4ในภาษาญี่ปุ่นนี้ออกเสียงได้หลายแบบด้วยกัน ออกเสียงได้ทั้งย่ง โย ชิครับ ส่วนคำว่าตายในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยออกเสียงว่าชินุครับ ด้วยความที่ออกเสียงใกล้เคียงกัน ญี่ปุ่นเองก็ถือเรื่องเลข4ว่าเป็นเลขอัปมงคลเหมือนกัน ความคล้ายนี้ยังไม่หมดนะครับ การเอาเลข4ไปผสมกับเลขอื่น จนเกิดเลขที่อาถรรพ์กว่า ก็ได้รับอิทธิพลมาด้วยครับ อย่างเช่นเลข 43 ที่เป็นเลขที่มีความหมายว่าแท้งครับ ดังนั้นโรงพยาบาลแผนกคลอดบุตรจะหลีกเลี่ยงหมายเลข 43 ไม่ใช้แบบเด็ดขาดเลย แต่ถึงอย่างนั้นเลข 4 ก็ยังคงมีใช้อยู่ทั้งจีนและญี่ปุ่นนะครับ อาจจะมีหลีกเลี่ยงบ้างก็นิดหน่อย อย่างที่จอดรถจะไม่มีช่องที่ 4 แต่มีช่องที่ 5 ไปเลยอะไรแบบนี้ หรือบางส่วนของประเทศจีนเอง ซึ่งอาจจะใช้ภาษาจีนท้องถิ่น ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กมากๆๆๆก็มองว่าเลข 4 เป็นเลขมงคลครับ พอไปพ้องเสียงกับคำว่าสือ ซึ่งแปลว่าความสุขครับ แต่ที่ที่ถือเรื่องเลข 4 อย่างมากคือฮ่องกงครับ ในฮ่องกงเนี่ยหลายสถานที่โดยเฉพาะโรงแรมหลายแห่ง หลีกเลี่ยงการใช้เลข 4 ครับ คือไม่ใช้เลยอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นชั้นที่มีเลข 4 จะถูกข้ามไปเลย ชั้น 4 24 34 และพีคสุดๆคือชั้น 40 ถึง 49 หายไปพรวดเดียว 10 ชั้น และเชื่อไหมครับว่าคนที่กลัวเลข 4 หรือความอาถรรพ์ของเลข 4 ในทางการแพทย์ถือว่าเป็นโรคครับ โรคกลัวเลข 4 และโรคนี้มีชื่อว่าเตตาโฟเบียครับ ตัวเลขต่อไปที่จะพูดถึงก็ยังคงไม่พ้นคำพ้องเสียงครับ นั่นคือเลข 9 และประเทศที่ถือว่าเลขนี้เป็นเลขไม่ดี ก็ยังไม่พ้นญี่ปุ่นครับ นี่ถ้าเป็นบ้านเรานะ เลข 9 นี่มงคลตุดๆอะสาเหตุที่เลข 9 ในญี่ปุ่นเป็นเลขอาถรรพ์ก็เพราะว่าเลข 9 ในญี่ปุ่นออกเสียงว่าคุครับ ซึ่งไปพ้องเสียงกับคำว่าคุที่แปลว่าทรมาน อีกทั้งเลข 9 เองก็เป็นเลขแห่งความไม่สมบูรณ์ ประมาณสอบได้ 9 เต็ม 10 อีกนิดนึงอ่ะไม่ได้10เต็มสักที แต่ 9 เต็ม 10 เนี่ยแม่งก็เกือบเต็มแล้วนะ เป็นแอดนี่ผ่าน 6 มาได้ก็ดีใจแล้ว และการกลัวเลข 9 นี้ในทางการแพทย์ก็ถือเป็นโรคเหมือนกับโรคกลัวเลข 4 ครับ โดยโรคกลัวเลข 9 นี้มีชื่อว่า enophobia ครับ และเลขต่อไปที่แอดกำลังจะพูดถึง มันไม่มีความเกี่ยวข้องกับคำพ้องเสียงแล้วครับ เลขนั้นคือเลข 13 ครับ เลข 13 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเลขอับโชคสากลเลยก็ว่าได้ แล้วที่มาความอาถรรพ์ของเลข 13 นี้มาจากไหน ก็ต้องบอกว่ามีหลายที่ครับ ที่แรกเนี่ยต้องเล่าย้อนไปถึงตำนานนอร์สหรือตำนานชาวไวกิ้ง เรื่องมีอยู่ว่าบันเดอร์เทพแห่งดวงอาทิตย์ที่มีรูปโฉมงดงาม และนิสัยดีมากๆ เป็นที่รักของเหล่าทวยเทพ ได้ฝันร้ายครับ เลยไปบอกคุณพ่อโอดีนพ่อครับผมฝันร้าย โอดีนผู้เป็นพ่อก็กังวลครับ เลยควบม้าสามตอกลงไปที่ดินแดนคนตายเฮลไฮจริงๆแล้วม้าแกก็ไม่ใช่ม้าสามตอกนะ แต่เป็นม้าแปดขาที่ชื่อว่าเตเลฟเนีย ที่โอดีนไปที่นั่นเพราะว่าต้องการตามหานักพยากรณ์ครับ เพื่อถามถึงดวงชะตาลูกชายสุดที่รัก พอเจอปุ๊บก็ถามหานะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะลูกชายอะมันฝันแบบนี้ว่ายังไง นักพยากรณ์ก็เลยทำนายดวงของบันเดอร์ เอาวันเดือนปีเกิดมา เดี๋ยวคำนวณให้ ไอ้หนูบันเดอร์เนี่ยจะตายภายใน 3 วัน 7 วันนะ เมื่อโอดินรู้เข้าก็เลยเรียกประชุมเหล่าทวยเทพครับ ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง มติในที่ประชุมสรุปว่าก็ให้ทุกสรรพสิ่งในโลกสาบานว่าจะไม่ทำอันตรายใดๆ แก่บัลเดอร์ โดยคนที่รับหน้าที่ไปรับคำสาบานเนี่ยก็คือคุณแม่ครับ เทพีฟลิก เทพีฟลิกเนี่ยก็ออกเดินทางไปทั้ง 9 โลก เพื่อขอคำสาบานจากทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นก้อนดินก้อนหินก้อนกรวดก้อนทรายหอกดาบ นุ่นใบไม้สากกะเบือเรือรบพอได้คำสาบานทั้งหมดมาการเดินทางก็จบลงครับเหล่าทวยเทพก็เฮดีใจว่าเฮ้ยบันเดอร์ไม่ตายแล้ว ก็เลยจัดปาร์ตี้ฉลอง โดยในงานปาร์ตี้นี้มีเทพที่ถูกเชิญมาร่วมงาน 12 องค์ครับ แรกๆก็ดื่มกันปกติ แต่พอเหล้าเข้าปากอะนะ แม้จะเป็นเทพก็เถอะ ความคิดห่ามๆเวลาเมาก็เกิดครับ มีเทพองค์หนึ่งอยากลองของว่า เฮ้ยบันเดอร์ มึงได้ของดีฟันแทงไม่เข้ามาจริงมาวะ บันเดอร์ก็เลยบ้ายอครับ อยากลองเลยได้ นี่ทามาสักยันต์ที่ไทยแล้วมาลองของอะไรแบบนี้นี่ ถูกตบหัวเลยนะ เขาห้ามลองของ กลับมาเรื่องของบันเดอร์ เทพองค์แรกก็ลองขว้างของเล็กๆน้อยๆครับ ก้อนหินใบไม้ จาน ช้อนส้อม แน่นอนครับ มันไม่ระคายผิวของบันเดอร์ เทพองค์อื่นเลยเริ่มเอาบ้าง จากตอนแรกๆ เป็นแค่ถ้วยชามอย่างที่บอกไปนะครับ ก็เริ่มเป็นดาบเป็นหอกกันแหละ ถึงขนาดยิงธนูไตด้วย หนักสุดคือค้อนของเทพเจ้าธอร์ แต่มันก็ทำอะไรเทพบันเดอร์ไม่ได้ไง ทุกคนก็ดูเฮฮาปาจิงโกะนะครับ จนการมาถึงของเทพองค์ที่ 13 ตัวแสบประจำแอสการ์ดโลกิ เมื่อโลกิมาถึงก็หมั่นไส้บันเดอร์ครับ จึงหาวิธีแกล้งเพราะโลกิเลยจำแลงแปลงกายเป็นยายแก่ๆ เพื่อเข้าไปหาเทพีฟลิกครับ และหลอกถามจนเทพีฟลิกหลุดปากว่า มีต้นมิสเทิลโทเท่านั้นที่ไม่ได้ให้คำสาบาน เพราะต้นมิสเทิลโทยังเด็กมากครับ จนพูดไม่รู้เรื่อง เมื่อโลกิได้ข้อมูลเด็ดมาพ่อหนุ่มตุดแสบก็เลยไปเอาต้นมิสเทิลโทมาทำเป็นหอกครับ และเอาไปให้เทพโฮเดอร์ ซึ่งเป็นเทพพี่น้องกับเทพบัลเดอร์ครับด้วยความที่เทพโฮเดอร์เป็นเทพตาบอด โลกิก็เลยต้องเล็งให้แทน และแล้วหอกมิสเทิลโทก็ถูกปล่อยออกจากมือของเทพโฮเดอร์ ไปสู่หน้าอกของเทพบัลเดอร์ ปลายแหลมพุ่งเข้าตัดขั้วหัวใจของเทพบัลเดอร์ทำให้เทพบัลเดอร์เสียชีวิตทันที และการเสียชีวิตของเทพบัลเดอร์เป็นเหตุให้เกิดสงครามแร็กนาร็อกด้วยครับ ดังนั้นเวลาชาวนอร์สกินเลี้ยง หรือจัดโต๊ะอาหารจะจัดแค่ 12 คนเท่านั้นครับ จะไม่จัดให้ลงเลข 13 เพราะเขาถือว่าเลข 13 เป็นเลขอัปมงคล ทีนี้มาดูสาเหตุความอาถรรพ์ของเลข 13 จากชาวคริสเตียนกันบ้าง ที่เลข 13 เป็นเลขอาถรรพ์สำหรับชาวคริสเตียนมาจากเหตุการณ์ The Last Supper หรือพระกายอาหารมื้อสุดท้ายครับ โดยในมื้ออาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูมีผู้ร่วมโต๊ะ 13 คนครับ และหนึ่งในผู้ร่วมโต๊ะนั้นตูดาสจะกลายเป็นผู้ทรยศหักหลังพระเยซู คือตูดาสเนี่ยรับเงินสินบนของทหารโรมันมาครับ โดยทหารโรมันจ้างให้ตูดาสคอยส่งข่าวว่าพระเยซูไปไหนทำอะไร เพื่อที่สบโอกาสทหารโรมันจะได้เข้าจับกุมตัวของพระเยซู และข่าวของตูดาสนี้ก็ทำให้พระเยซูถูกจับได้ และถูกตรึงกางเขนในที่สุด ชาวคริสต์จึงถือว่าเลข 13 เป็นเลขอัปมงคลครับ และชาวตะวันตกก็ถือเลข 13 นี้กันมากด้วย อย่างโรงแรมหลาย ๆ แห่งเนี่ยจะไม่มีชั้น 13 หรือห้องเลข 13 กันเลยทีเดียว และแน่นอนครับ การกลัวเลข 13 เองก็เป็นโรคที่มีศัพท์ทางการแพทย์ว่า ทริสไกเดกาโฟเบีย ไหนๆก็เล่าเรื่องเลข 13 และแอดขอเล่าต่ออีกนิดหน่อยก็แล้วกัน เมื่อพูดถึงเลข 13 สิ่งที่มาคู่กับเลข 13 คือวันศุกร์ครับศุกร์13 แต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องศุกร์13 แอดจะขอเล่าเรื่องวันศุกร์กันก่อน ในศาสนาคริสต์นี้วันศุกร์ถือว่าเป็นวันอัปมงคลครับ เนื่องจากตามพระคัมภีร์ไบเบิลอดัมกับอีฟกินผลไม้ต้องห้ามในวันศุกร์ครับ ที่แอดไม่ใช้คำว่าแอปเปิลเพราะมันไม่ใช่แอปเปิลนะครับ แล้วก็การฆาตกรรมครั้งแรกตามไบเบิลก็เกิดขึ้นในวันศุกร์ครับ โดยคาอินลูกชายคนโตของอดัมกับอีฟได้สังหารน้องชายอาเบล เหตุเพราะพระเจ้าชอบของที่อาเบลเอามาให้มากกว่า และอีกเรื่องที่ทำให้วันศุกร์เป็นวันอาถรรพ์เพราะพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงกางเขนเสียชีวิตในวันศุกร์ครับ อย่างที่เห็นเลข 13 และวันศุกร์ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยครับ และเท่าที่แอดพยายามหาข้อมูล ก็ไม่ได้มีการกล่าวอ้างในอดีตเลยว่าวันศุกร์ที่ 13 เป็นวันไม่ดี มีเพียงข้อมูลเดียวที่ว่าวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม ปี 1307 พระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส จับกุมตัวเหล่าอัศวินเทมพลาร์มาทรมานและประหารในท้ายที่สุด แต่มันก็เป็นเพียงเหตุการณ์เดียวที่แอดว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับวันศุกร์ที่ 13 นะครับ แค่บังเอิญว่าวันที่ประหารไปตรงกับวันนั้นพอดีเท่านั้นเอง และกว่า 1,900 ปีที่ศาสนาคริสต์ถือกำเนิด ก็มีเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวด้วย แต่กลับกันความเชื่อเรื่องวันศุกร์ที่ 13 เป็นวันไม่ดีเนี่ย กลับเกิดในช่วงศตวรรษที่ 19 นี่เองครับ คือแอดก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขาไปจับแพะชนแกะกันที่ท่าไหนถึงออกมาเป็นวันศุกร์ที่ 13 เป็นวันไม่ดี แน่นอนครับ อาการกลัววันศุกร์ที่ 13 เอง ในทางการแพทย์ก็ถือเป็นโรคเหมือนกันครับ แต่คนละชื่อกับอาการกลัวเลข 13 นะ โดยชื่อของอาการกลัววันศุกร์ที่ 13 นี้มีชื่อว่า paraskevidekatriaphobia ครับ เลขต่อไปเลข 17 เลข 17 เป็นอีกเลขหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องลางร้ายครับ และเรื่องที่เลข 17 กลายเป็นเลขไม่ดีเนี่ย ก็มาจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกโนอาห์อาร์คในคัมภีร์ไบเบิลอีกแล้ว ตามตำนานพระเจ้าได้ตัดสินใจที่จะทำลายโลกนี้ด้วยน้ำครับ จึงสั่งให้โนอาห์และครอบครัวสร้างเรือและขนสัตว์ขึ้นเรือไปชนิดละคู่ เมื่อโนอาห์พร้อมแล้ว พระเจ้าจึงทำให้น้ำท่วมโลก โดยวันที่น้ำท่วมโลกเป็นวันที่ 17 ของเดือน 2 แล้วถ้าเลข 17 ไปบวกกับวันศุกร์ล่ะ ก็กลายเป็นลางร้ายเหมือนกันครับ โดยคนอิตาลีถือว่าวันศุกร์ที่ 17 เนี่ยเป็นวันไม่ดีมากๆเลย แต่ก็ในเฉพาะอิตาลีนะครับ เลข 17 จึงกลายเป็นเลขอาถรรพ์อัปมงคลด้วยกาลราชนี้ เลข 17 จบแล้วครับ แค่นี้แหละ แค่นี้สั้นๆ แอดก็อยากให้ข้อมูลเยอะกว่านี้นะ แต่มันมีแค่นี้จริงๆ และแน่นอนครับ ชื่อของโรคกลัวเลข 17 ก็คือ Heptadecaphobia แล้วก็มาถึงเลขที่แอดชะงนงงงวยที่สุดว่ามันอาถรรพ์ได้ยังไง และเลขนั้นก็คือเลข 39 ครับ ที่มาที่เลข 39 นี้กลายเป็นเลขโชคร้ายนั้น ก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีครับ และที่ที่ถือเลข 39 เป็นเลขไม่ดี คืออัฟกานิสถาน โดยว่ากันว่ามีชายคนหนึ่งประกอบกิจการการค้าประเวณี หรือที่บ้านเราเรียกว่าแมงดา เขามีรถทะเบียน 39 มีบ้านเลขที่ 39 และได้ฉายาว่า 39 ครับ เลยทำให้เลข 39 กลายเป็นเลขอัปมงคล แค่นั้นเลย ดังนั้นเลข 39 จึงไม่ใช่เลขไม่ดีจากความเชื่อทางศาสนา หรือเหตุการณ์สำคัญในอดีต แต่เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นไม่กี่ปีก่อนครับ ก็ไม่น่าจะเกิน100 ปีนะครับ แถมหาสาเหตุและข้อมูลที่แน่นอนไม่ได้ด้วย แบบเขาก็เล่ามาแบบนี้นะ แค่นี้ด้วย คลุมเครือสุดๆ แต่ที่อัฟกานิสถานกลับถือเป็นเรื่องเป็นราวมากครับ แบบที่ต้องหลีกเลี่ยงคอขาดบาดตายสุดๆ ไอ้เลขนี้มันน่ากลัวเหลือเกินกันทีเดียว ถ้ารถหรือบ้านใครมีเลข 39 เนี่ย ถือเป็นความอัปยศเลยก็ว่าได้ครับ ดังนั้นรถหรือบ้านที่มีเลข 39 แปะหัวเนี่ย เรียกได้ว่าราคาตกแบบฮวบฮาบ จนมีนายทุนหัวใสบางคนกว้านซื้อรถและบ้านพวกนี้ แล้วเปลี่ยนเลขให้เป็นเลขอื่น แล้วเอากลับมาขายใหม่ ได้กำไรไปอื้อซ่าเลยครับ เลข 39 นี้มาแบบงงๆ แต่ก็ตั้งผลกระทบมหาศาลแบบงงๆซะงั้น และไออาการกลัวเลข 39 นี้ก็จัดเป็นโรคชนิดหนึ่งด้วยครับ โดยมีชื่อโรคว่า Triaconteinenphobia แล้วก็มาถึงเลขสุดท้ายของเราในวันนี้ เลขที่ไม่มีใครไม่รู้จักเลข 666 ครับ และที่เลข 666 นี้เป็นเลขแห่งความชั่วร้ายนั้น เป็นเพราะมันปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลแบบตรงๆเลยครับ ไบเบิลอีกแล้ว โดยมีใจความคร่าวๆว่ามีสัตว์ร้ายปรากฏตัว 2 ตัวครับ ตัวหนึ่งรูปร่างคล้ายเสือมี 7 หัว 10 เขา ส่วนอีกตัวมี 2 เขา รูปร่างเหมือนลูกแกะ และพวกมันเมื่อปรากฏตัวแล้วจะทำให้ผู้คนกราบไหว้ ผู้คนที่ยอมศิโรราบกับสัตว์ร้ายนี้ จะถูกตรีตราไว้ที่ร่างกาย ไม่ที่หัวก็ที่มือขวาครับ เป็นสัญลักษณ์เลข 666 คือเรื่องจริงมันยาวและละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ภาษาเขียนของไบเบิลเนี่ยเป็นไปในรูปแบบของการพยากรณ์ต้องใช้การตีความครับ แอดกลัวผิดในรายละเอียดก็เลยขอย่อเอาแบบคร่าวๆนะครับ และด้วยความที่เลข 666 ปรากฏตัวแบบตรงๆในไบเบิลพร้อมกับเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาที่พูดถึงสัตว์ร้ายที่ต่อต้านพระเจ้า เลข 666 จึงกลายเป็นเลขของความชั่วร้ายในทันทีครับ และเลข 666 เนี่ยมีการตีความหลากหลายมากครับ และการตีความที่เป็นที่นิยมที่สุดคือเลข 666 เป็นเลขของคู่ปรับตลอดกาลของพระเจ้าซาตานครับ นี่ถ้าตึกไหนมีมากกว่า 700 ชั้นเนี่ย แอดคิดว่าชั้น 66 คงถูกข้ามไปเหมือนกัน อาการกลัวเลข 666 เองก็มีชื่อโรคเป็นของตัวเองด้วยเหมือนกัน โดยชื่อของมันก็คือ
Hexakosioihexekontahexaphobia.
แอดไม่กล้าออกเสียงเลย จะยาวไปไหน แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะชื่อพวกนี้มันมีความหมายเป็นตัวเลขนะครับ อย่างที่แอดบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปครับ เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขว่ามงคลไม่มงคลยังไงร้ายไม่ร้ายแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับความเชื่อครับ เพราะในบางวัฒนธรรม ตัวเลขที่เป็นเลขอัปมงคลของคนอื่น อาจจะเป็นตัวเลขที่มงคลมากๆ ของอีกวัฒนธรรมหนึ่งก็ได้ ส่วนใครจะเชื่อแบบไหน ก็อยู่ที่อากาศยานที่แต่ละคนขึ้นนั่งนั่นแหละครับ ใครชอบเลขอะไรก็มากระซิบบอกแอดได้นะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้จอลาลีไปแล้ว สวัสดีครับ